คนิคเลยคือใช้ตารางสองมิติ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์อายุไม่ว่าจะเป็นโจทย์ขาหมูขาเป็ดขาไก่ก็ดี ใช้เทคนิคเดียวกันคือทำตารางสองมิติอะไรคือตารางสองมิติ ในในคอลัมน์เนี่ยนะคอลัมน์เนี่ยให้เป็นสถานการณ์เหตุการณ์ นั่นก็คือประกอบไปด้วยอดีต กับปัจจุบันใช่ไหมปจบ เป็นแนวแนวคอลัมน์ นะส่วนแนวนอนแนว แถวโรเนี่ย นะครับก็จะเป็นตัวละครละซึ่งก็คือบุตรกับบิดา วางงี้ก่อนเลย วางเป็นตาราง สี่ สี่คูณสี่เนี่ยนะครับ อย่างนี้ใช่ไหม นี้ ให้ได้อย่างนี้ก่อนแต่เวลาไปสอบจริงอาจจะไม่ต้องไปละเมียดละไม้ให้มันสวยนะเขาไม่ได้มาตรวจตรงนั้นใช่ไหมแต่นี่เพื่อความเข้าใจ นะครับ เพื่อความเข้าใจ อดีตกับปัจจุบันเราก็จะได้ช่องแบบนี้มา แล้วเอาข้อมูลมาใส่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปอ่านโจทย์ใหม่แบ่งเป็นวรรควรรคเอาเอาวรรคแรกก่อน วรรคแรกพูดถึงอดีตนะท่าน เมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยคืออดีต แสดงว่าเรากำลังพูดถึงช่องนี้ช่องอดีต อัตราส่วนของบุตร นะฮะบิดาอายุนะ บุตรต่อบิดา เฮ้ยแปลว่าเลขสองเนี่ยของใครท่าน เลขสองเนี่ยของบุตร เห็นไหม เลขสองเนี่ยของบุตรส่วนเลขห้าเนี่ยเป็นยังไง ของบิดา นะครับของบิดา <coughs> แปลว่าสองคนนี้ มีอายุสองต่อห้าความหมายคือ ความหมายท่านต้องเข้าใจความหมายคำว่าสองต่อห้าก่อน เพราะเนี่ยแหละจะเป็นตัวแปรที่จะทำโจทย์อย่างอื่นได้นะครับ แปลว่า ถ้าบุตรอายุสอง บิดาต้องห้า นะถ้าบุตรอายุสองบิดาต้องห้า นี่เลยนะนี่เลยนะ ถ้าบุตรอายุสองบิดาต้องห้า แปลว่าถ้าผมคูณอะไรเข้าไปเช่น ผมคูณสองเข้าไปสองเท่า มันก็จะกลายเป็นสี่ต่ออะไรครับ สี่ต่อสิบจากสองต่อห้าจะกลายเป็นสี่ต่อสิบนึกภาพตามผมนะ ไอ้เจ้าเนี่ย สองต่อห้าเนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่งผมคูณสองเข้าไปมันก็จะกลายเป็นสี่ต่ออะไรครับ สี่ต่อสิบ ถ้าวันใดวันหนึ่งผมคูณสี่ก็เป็นแปดต่ออะไร แปดต่อยี่สิบอ๋อแปลว่า มันเปลี่ยนได้เรื่อยนะอัตราส่วนที่ให้มาเนี่ย อัตราส่วนที่ให้มาเนี่ยไม่ใช่ของแท้ คืออายุลูกไม่ใช่สองขวบ พ่อก็ไม่ใช่ห้าขวบมันอาจจะเป็น สี่ต่อสิบ หรือแปดต่อยี่สิบคือพ่ออายุยี่สิบลูกจะอายุแปดขวบ พ่ออายุสิบลูกอายุสี่ว่าง่ายๆนี่คือความหมายของ ตัวอัตราส่วน นะฮะตัวอัตราส่วนคือ สองต่อห้าเนี่ยเรียกว่าอัตราส่วน อย่างต่ำนะครับอัตราส่วนอย่างต่ำ เพราะว่ามันต่ำแล้ว แปดต่อยี่สิบนะมันไม่ต่ำ มันไปต่อได้อีกมันหั่นลงมาได้อีก เราก็ไม่เรียกว่าอัตราส่วนอย่างต่ำอัตราส่วนอย่างต่ำคือมันไปต่อไม่ได้มันไม่สามารถหารอะไรต่อไปได้แล้วสองต่อห้านี่คือมันสุดแล้วว่าง่ายๆนะครับ ที่เรา กำลังเล่าทั้งหมดเนี่ยคือเมื่อ อดีตอ๋อแปลว่า บุตรเนี่ยอายุสอง ใช่ไหม บิดาเนี่ยจะอายุห้า แบบนี้ นะฮะ ถามว่าเขา อายุสองจริงป่ะ ไม่จริงเพราะเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่ามันอาจจะเป็นสี่กับสิบหรือแปดกับยี่สิบนะครับ ซึ่งสี่กับสิบเนี่ยเกิดจากการคูณสอง ทั้งบนและทั้งหน้าและหลังใช่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นแปดต่อยี่สิบ แปดต่อยี่สิบเนี่ยคือผมคูณสี่ ตลอดเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะคูณอะไรก็ให้คูณ x ฮะ แปลว่าอายุของบุตรต่อบิดาเนี่ยคือ สอง เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ นั่นเอง นะ สอง เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ ทีนี้ ก็จบ ประโยคที่หนึ่งแล้วไป ประโยคที่สองเขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย อายุของบิดาต่อบุตร เปลี่ยนเป็นเจ็ดต่อสี่ เมื่ออดีตล่วงไปแล้ว เหตุการณ์มันก็ดำเนินมาข้างหน้า นะครับเหตุการณ์มันก็ดำเนินมาข้างหน้า พอดำเนินมาข้างหน้าแปลว่าอายุของแต่ละคนเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบแปดปีนะครับ คิดจากอดีต มาหาปัจจุบันเนี่ย ก็คือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสิบแปดปี บางคนบอกอาจารย์ครับทำปัจจุบันแล้วย้อนไปอดีตได้ไหมได้ครับคำตอบเหมือนกัน <coughs> คำตอบเหมือนกันนะแต่ว่าให้เข้าใจอย่างนี้ไปก่อนอ่านเป็นวรรคๆไปก่อน จะได้ไม่งงมากนะครับ ก็แปลว่าอายุทุกคนนั้น เพิ่มขึ้นสิบแปดปีผมก็เลยได้ว่า ลูกเนี่ยก็จะมีอายุบวกขึ้นอีกสิบแปด บิดาเนี่ยอายุก็จะบวกขึ้นอีกสิบแปดก็คือเอาของเก่ามาบวกสิบแปดไม่มีอะไร มันดูเหมือนยากนะเนี่ยมันดูเหมือนเป็นสมการยุ่งยากแต่จริงไม่มีอะไรท่าน นะครับ อ่าก็คือทุกคนอายุเพิ่มขึ้น สิบแปด นะครับ ทีนี้อัตราส่วนในเวลานี้นะครับ ในเวลานี้มันจะเป็นเจ็ดต่อสี่ เจ็ดคืออายุของใครฮะ เจ็ดเนี่ยอายุของพ่อ บิดา สี่นี่อายุของบุตร อ๋อแปลว่าถ้าเราเอามาทำเป็นอัตราส่วนเนี่ย บุตรเนี่ยจะสี่ บิดาเนี่ยจะเจ็ด เป็นสี่ต่อเจ็ดแบบนี้ สี่ต่อเจ็ด คำว่าต่อเนี่ยคือสามารถเปลี่ยนเป็นตัวหารได้ไหมเนี่ยสี่ต่อเจ็ด ลูกเนี่ยอายุสี่ บิดาอายุเจ็ด นะฮะอันนี้คือของใหม่นะของปัจจุบัน เราก็เลยได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวกสิบแปด ถ้าเอามาหารด้วย ห้า เอ็กซ์ บวกสิบแปดจะได้ตัวเลขออกมาเป็นสี่ต่อเจ็ดแบบนี้ อ่าสี่ต่อเจ็ด เจ็ดต่อสี่เนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้แบบนี้ อ่าเจ็ดต่อสี่ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเจ็ดส่วนสี่แบบนี้ได้นะครับอันนี้คือความรู้เรื่องอัตราส่วน นะฮะความรู้เรื่องอัตราส่วนอ๋อเราก็ได้ สิ่งที่เรียกว่าสมการมาแล้ว เห็นไหมเราได้สมการมาแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องแก้สมการ เห็นไหมฮะแปลว่าสมการเนี่ยมันสำคัญมากเลย สำคัญมากเลย นะครับเพราะว่ามันจะนำมาสู่การแก้โจทย์ได้ ทีนี้ผมก็ ใช้วิธีการแหละ หลักการของผมแล้วก็คือถ้าเลขหารอยู่ย้ายไปคูณ นะครับผมก็ ย้ายเจ็ดเนี่ยขึ้นไปคูณ แต่เวลาคูณเนี่ยเราต้องคูณหมดเลยนะฮะ คูณสองตัวเลย คูณทั้งสองคูณทั้งสิบแปด ก็จะได้เจ็ด คูณสองเป็นสิบสี่เลยนะท่านคิดไปเลยนะ สิบสี่ เอ็กซ์ สิบแปดคูณเจ็ดได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่ากับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ย้ายขึ้นไปคูณสี่ นะครับหารอยู่ย้ายไปคูณนะครับก็จะได้ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ สิบแปดคูณสี่ได้เจ็ดสิบสองนะ เราก็จะได้สมการแบบนี้มาเป็นสมการแบบเบสิก แบบข้อหนึ่ง ก็คือย้ายข้างธรรมดา สิบสี่น้อยกว่ายี่สิบให้ย้ายมารวมกับยี่สิบซะ โดยเปลี่ยนเครื่องหมายจากเดิมที่ตัวเองเป็นบวกเป็นลบ เจ็ดสิบสอง เดิมเป็นบวกย้ายไปอยู่กับหนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็เปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นลบ นะครับ ยี่สิบลบออกสิบสี่ ก็เหลือหกเท่านั้นเองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกลบออกเจ็ดสิบสองได้ห้าสิบสี่ครับอันนี้อาจจะฝากทุกท่านไปแอบคิดเลขนะ นะครับเพื่อประหยัดเวลาตรงนี้นะครับ หกหารคูณใช่ไหมครับ หลักการก็ต้องย้ายไปหารเพื่อหาตัวแปร x ห้าสิบสี่ หกคูณอะไรเป็นห้าสิบสี่นั่นเองท่าน หกคูณอะไรเป็นห้าสิบสี่ ก็ท่องสูตรคูณหก เก้า ห้าสิบสี่ เก้า หก ห้าสิบสี่นะครับ พัน x ของผมก็คือเก้า นะฮะเก้า จบแล้วอ๋อได้ x แล้วเนี่ย นะครับแต่ยังตอบไม่ได้ เพราะเขาถามว่าปัจจุบันเนี่ยบิดาอายุเท่าไหร่ นะครับ เราก็ไปดูว่าปัจจุบันอยู่ช่องไหน นี่ฮะ ช่องเนี้ยฮะเนี่ย ช่องเนี้ยช่องเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ห้า x บวกสิบแปดคือช่องที่ เป็นช่องปัจจุบันของอายุบิดา แปลว่าเราได้ x เป็นเก้าแล้วใช่ไหมเราก็มีหน้าที่แค่เอาเก้าเนี่ยไปแทนเห็นไหมมันมีการแทนค่าแปลว่าผมก็เอาห้าไปคูณเก้านะอันนี้คืออายุ ปัจจุบัน ของบิดา บวกสิบแปด นะฮะเก้า ห้า สี่สิบห้า แปลว่าแต่ก่อนเนี่ยอดีตเนี่ยอายุสี่สิบห้า บวกสิบแปดเข้าไปก็คืออายุปัจจุบันนั่นเองครับ บิดาเลยอายุหกสิบสามนั่นเอง ข้อนี้เลยตอบข้อ คอควายครับ เหมือนยาก แต่จริงๆก็ พอสู้ได้